ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สายตาของชิงสุยเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อเห็นหญิงสาวทั้งสองคนกลับมา พวกนางงดงามเสียยิ่งกว่านางอัปสร ยิ่งผสานกับชุดที่งดงามยิ่งทำให้ความงามที่สามารถโค่นล้มราชอาณาจักรลงทวีคูณขึ้นอีกหลายเท่า เจ้าตีมันขึ้นจากกระดองเต่าทมิฬใช่หรือไม่ ฐานท่าหยวนจ้องมองไปที่ชิงสุยด้วยความตกใจ เธอจำได้อย่างชัดเจนว่าเขาได้ทำอะไรลงไปในเมื่อตอนกลางคืน แล้วเขาเอาเวลาไหนไปหลอมมัน เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเธอก็ตื่นตระหนกอีกครั้ง ถูกต้องแล้วข้าลืมบอกเจ้าไปว่าข้าก็เป็นช่างตีเหล็กด้วยเช่นกัน ชิงสุยยิ้มตอบ แล้วเจ้าใช้เวลาตอนไหนกันในการทำสิ่งนี้ขึ้นมา ฐานท่าหยวนถามด้วยความสับสน ก็ตอนกลางคืนไงละในยามค่ำคืนเวลาย่อมเป็นใจให้ข้าได้หลอมกระดองเต่าทมิฬเพื่อสร้างกระโปรงศึกชิ้นนี้ขึ้นมา ชิงสุยตอบอย่างใจเย็น ตอนกลางคืนไม่ใช่ว่าพวกเจ้า ลิ้นของฐานท่าหยวนหยุดชะงักแม้ว่าเธอจะระงับคำพูดได้ทันแต่ทุกคนก็เข้าใจความหมาย ทันทีที่ชิงสุยมองตาเธอก็ก้มหน้าลงพร้อมกับดวงตาที่พร่ามัว ในตอนนี้ชิงสุยเข้าใจทุกอย่างแล้ว เธอคงจะได้ยินเสียงของเขาและเสียงร้องของอี้ลู่หยานที่ดังออกไปจนเธอไม่อาจหลับฝันดีได้ มันยังทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมวันนี้เธอจึงดูซีดผิดปกติ นั่นก็เป็นเพราะเธออาจจะไม่ได้นอนหลับมากพอ ในขณะที่พวกเรากำลังสร้างค่ำคืนที่รื่นรมด้วยกัน แต่เธอกลับถูกทิ้งไว้ในห้องอย่างเดียวดาย อี้ลู่หยานรู้สึกเขินอายอย่างยิ่งจนไม่กล้าสบตา สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเธอไม่คิดว่าฐานท่าหยวนจะได้ยินเสียงของภูเขาจริงๆ มันยิ่งทำให้เธอสงสัยว่าฐานท่าหยวนและแอบดูสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เอาละถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปแล้ว ถึงแม้ว่าคนที่ได้ยินจะเป็นฐานท่าหยวน ต่อวีลู่หยานก็ยังคงรู้สึกทำอายเสมอ โชคดีที่ฐานท่าหยวนนั้นก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันมันจึงทำให้เธอค่อนข้างรู้สึกดีขึ้น ดังนั้นเธอจึงรีบเปลี่ยนหัวข้อเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพูดถึงมันอีก งั้นไปกันเถอะเดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปที่ทะเลบูรพาเอง ชิงสุยตอบกลับอย่างรวดเร็วและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับเลือกที่จะใช้ทักษะย่างก้าวก้าว เทวาขณะที่เขายืนอยู่กลางเวหาสิ่งนี้จะทำให้เขาสามารถมุ่งเป้าได้อย่างแม่นยำและใช้ศักยภาพของทักษะได้เต็มประสิทธิภาพชิงสุยวิเคราะห์และสังเกตเห็นว่าทักษะย่างก้าวก้าวเทวานั้นเมื่อใช้ขณะอยู่บนพื้นดิน ปริมาณของปราณจิตที่ถูกใช้งานจำนวนมากจะถูกปิดกั้นบางส่วนทำให้เกิดอุปสรรคทำให้ระยะที่ครอบคลุมลดน้อยลงชิงสุยขวามือของอี้ลู่หยานในขณะที่เธอเองก็คว้ามือของฐานท่าหยวน แม้ว่าอี้ลู่หยานจะรู้สึกขัดแย้งในตัวเองแต่เธอก็ดูไม่ตื่นตระหนกเมื่อได้เห็นสีหน้าของชิงสุยมันเปรียบมาดังคำสาปของปีศาจที่กำลังถูกปลุกขึ้นในจิตใจที่แสนสงบนิรันดร์ของเธออีกครั้ง ในใจของเธอนั้นรู้สึกแปลกประหลาดตลอดเวลาพร้อมกับเตือนตัวเองว่าเธอจะต้องหนีออกจากชายคนนี้ให้เร็วที่สุดควรจะพบเจอกับเขาน้อยครั้งเท่าที่จะทำได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและมากเกินไปเกินกว่าที่เธอจะจัดการไหวย่างก้าวก้าวเทวาหลังจากใช้ไปทั้งหมดสี่ครั้งฐานท่านหยวนก็บอกให้ชิงสุยหยุดการใช้งานมันลง และเลือกที่จะเรียกสัตว์อสูรเพื่อบินต่อเพราะในตอนนี้ทะเลบูรพาอยู่ไม่ห่างไกลแล้วทะเลบูรพานี่คือทะเลบูรพาที่กว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตาแผ่นเปลือกทวีปที่กว้างใหญ่ผสานเข้ากับทะเลเทือกเขาปูโถ ขนาดยักษ์ตั้งอยู่บนเกาะขนาดใหญ่ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยแผ่นเปลือกโลกและทะเลบูรพาเอาละพวกเราจะหยุดลงที่นี่หลังจากกล่าวจบเมื่อมองไปที่ที่ไกลออกไปก็พบกับหญิงสาวรุ่นเยาว์ที่ยืนอยู่บนสัตว์อสูร ฐานท่าหยวนมองไปทางชิงสุยหลังจากนั้นเธอก็ยืมและกล่าวว่าไม่มีชายใดได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังเทือกเขาปูโถเข้าใจแล้ว ถ้าเช่นนั้นได้โปรดดูแลวีลู่หยานแทนข้าด้วยชิงสุยมองไปรอบๆและกล่าวกับฐานท่าหยวนปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองท่านอาวุโสหญิงสาวรุ่นเยาว์ประมาณสิบคนรีบเข้ามาทักทายและกล่าวอย่างสุภาพกับฐานท่าหยวน ฐานท่าหยวนพยักหน้าจากนั้นก็เดินตรงไปหาอี้ลู่หยานก่อนจะมองชิงสุยอีกครั้ง สำหรับเหล่าสาวกหญิงสาวทุกคนที่อยู่ในเทือกเขาปูโถถ้าหากพวกนางแต่งงานออกเรือนไปแล้วจะไม่ได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่บนเทือกเขาปูโถอีกต่อไปสำหรับชิงสุยและอี้ลู่หยานที่ไม่ได้แต่งงานกันอย่างเป็นทางการ ดังนั้นกฎบนเทือกเขาปูโถจึงไม่ถูกนับตัวอย่างเช่นเหล่าผู้อาวุโสเองก็มีลูกหลานจำนวนมากและอาศัยอยู่บนเทือกเขาปูโถแต่ทุกอย่างก็ล้วนถูกปิดเป็นความลับและความลับเหล่านั้นก็ไม่เคยรั่วไหลออกไป เมื่อเสร็จกิจของพวกเจ้าแล้วให้มาหาข้าที่คฤหาสน์ชิงสุยบอกกับเหล่าหญิงสาวถ้าหากเจ้าต้องการเจอกับลู่หยานก็จงมาที่นี่และให้คนส่งข้อความมาหาข้า ชิงสุยที่ยืนอยู่บนท้องฟ้ามองดูไปที่หมู่เกาะที่อยู่ในทางที่ห่างไกลแต่ถึงกระนั้นก็สามารถมองเห็นภูเขาขนาดยักษ์ได้อย่างชัดเจนชิงสุยยังคงมองดูในขณะที่ร่างของพวกนางค่อยๆหายลับไปในเกาะ แม้ว่าหลังจากนั้นขอเธอยังคงยืนอยู่บนท้องฟ้าแต่เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วเขายังมีเวลาว่างมากพอมันคงจะดีสำหรับเขาที่ได้พักสักระยะหนึ่งชิงสุยที่ไม่ได้ทำอะไร ก็หยิบคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ออกมาแล้วลงไปยืนบนพื้นผิวของทะเลบูรพาการตกปลาถือเป็นการพักผ่อนความคิดและสมองของเขาหลังจากนั้นไม่นานสายเบ็ดก็กระตุกทำให้เขาตกปลาขึ้นมาได้ มันคือปลาคาร์ฟสีดำขนาดเท่าแขนมนุษย์กำลังดิ้นรนอยู่กลางอากาศชิงสุยส่ายหน้าและส่งปลาคราฟสีดำลงกลับไปยังทะเลบูรพาคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์คงจะไม่อ่านตกสิ่งของที่มีค่าได้ตลอดเวลา แต่อย่างน้อยมันก็คัดสรรสิ่งของที่ดีที่สุดในตอนนั้นขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นานนักตะขอและเอ็นก็กระตุกอีกครั้งชิงสุยตกได้ปลาสีเขียวตัวน้อยที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตเขาก็ส่ายหน้าและโยนมันกลับลงไปในทะเลชิงสุยยังคงทำซ้ำไปซ้ำมาแม้ว่าเขาจะเลือกปล่อยมันออกไปทุกครั้ง แต่เขาก็ชอบมองดูฉากปลาที่กำลังดิ้นรนและสิ่งที่มันได้รับเมื่อถูกปล่อยเป็นอิสระอีกครั้ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วสภาพจิตใจชิงสุยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ชั่วครู่เดียวคลื่นทะเลก็ซัดสาดอย่างกับกระปรี้กระเปร่าก่อนที่มันจะแปรกลับเป็นซ้ำสงบชิงสุยสลับคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ที่อยู่ในมือซ้ายไปทางมือขวาและดึงมันขึ้น สิ่งที่ปรากฏคือจำนวนคลื่นที่กำลังเพิ่มพูนมากขึ้นได้เรื่อยๆตัวของชิงสุยเองพวกกำลังมองเห็นปลาตัวหนึ่งในทะเลผนึกคลื่นเมฆาผกผันขณะที่มือของชิงสุยโบกสะบัดออกไปสัมผัสน้ำ เขาก็รับรู้ได้ถึงความร้อนแรงของเปลวเพลิงที่แทรกซึมผ่านผืนน้ำ ทั้งน้ำและไฟผสานกันอย่างลงตัวปรากฏเป็นความน่ากลัวที่กลืนกินทุกอย่างที่สัมผัสคลื่นยักษ์มหึมา สิ่งเดียวที่เห็นคือคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่มหาศาลกำลังหมุนวนจนกลายเป็นหลุมลึกวังน้ำวนเกิดขึ้นมาจากผนึกคลื่นเมฆาผกผันที่เขาสร้างค่อยรุนแรงขึ้นเรื่อยๆชิงสุยกำลังมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้มองเห็นสิ่งเหล่านี้ ชิงสุยไม่ได้คาดหวังในว่าเขาจะสามารถพัฒนาผนึกคลื่นเมฆาผกผันและดึงพลังออกมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากได้เห็นการเคลื่อนไหวของปลาตัวน้อยตัวนั้นด้านบนของเทือกเขาปูโถมีคนยืนอยู่สองคน หนึ่งในนั้นคือฐานท่าหยวนขณะที่อีกคนหนึ่งคือหญิงวัยกลางคนที่แสนงดงามหญิงสาวผู้นี้ดูเหมือนจะมีอายุมากกว่าอี้ลู่หยานเล็กน้อยร่างที่เพียวบางทำให้เธอดูสมบูรณ์แบบ หน้าอกที่แสนสง่างามและเต่งตึงสามารถดึงดูดสายตาของทุกคนได้ในทันทีเธอสวมชุดสีพื้นธรรมดาภายใต้ความธรรมดามีความยั่วยวนที่ไม่อาจอธิบายได้ใบหน้าของเธอคืนใบหน้าของหญิงสาวที่โตเต็มวัยไร้ริ้วรอย ดวงตาที่งดงามและชุ่มชื้นเมื่อมองเข้าไปภายในจะมองเห็นภูมิปัญญาที่บ่งบอกผ่านสายตาเธอเปรียบเสมือนดวงจันทราที่สว่างไสวบนท้องฟ้ายามราตรีหยวนเอ๋อชายหนุ่มผู้นี้ช่างมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดนับ แม้ว่าข้าจะได้พบเจอกับเหล่าอัจฉริยะหนุ่มๆมากมายแต่เมื่อเทียบกับเขาแล้วคนเหล่านั้นยังอยู่ห่างไกลนักเสียงของหญิงสายเจริญวัยแม้จะแหบเล็กน้อยแต่มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ยากเกินจะอธิบายเป็นคำพูดได้ ในขณะที่เธอกล่าวเธอก็ยังคงมองชิงสุยที่สร้างคลื่นอันมหึมาใช่แล้วล่ะข้าก็ว่าเช่นนั้นฐานไท่หยวนกล่าวอย่างไม่แปลกใจหยวนเอ๋อมีอะไรหรือดูเหมือนว่าเจ้ากำลังคิดฟุ้งซ่าน ถ้าหากเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ได้โปรดพูดออกมาเถิดข้าจะได้แก้ปัญหาให้เจ้าได้หญิงสาวกล่าวด้วยรอยยิ้มเออท่านอาจารย์ข้าไม่ได้มีอะไรในใจเลยจริงๆฐานไท่หยวนหัวเราะเบาๆเจ้าเด็กน้อยจอมดื้อ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ในเมื่อเจ้าปฏิเสธที่จะไม่บอกข้า ข้าก็จะไม่บังคับเจ้า รอยยิ้มของหญิงสาวเต็มไปด้วยความอบอุ่น โอ้ท่านอาจารย์ทำไมท่านไม่ให้พี่ลู่หยานสอนวรยุทธ์ข้าละฐานท่าหยวนยิ้ม มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้า ลู่หยานเองค่อนข้างมีความสำคัญกับเจ้าหนุ่มแก่แดดคนนั้น อาจารย์หวังว่าเจ้าเองก็จะไม่ตกหลุมพรางเร็วเกินไป ใจของเจ้าที่เคยสงบแต่ในตอนนี้ความคิดเริ่มเปลี่ยนไป หญิงสาวคนเดิมกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ท่านอาจารย์ข้าไม่ได้เป็นเช่นนั้นและข้าก็จะไม่แต่งงานกับผู้ใดทั้งสิ้น ฐานไท่หยวนกล่าวอย่างรีบร้อนหญิงสาวคนเดิมยังคงส่ายหน้าและยิ้ม ลูกศิษย์ของข้านั้นงดงามยิ่ง มันคงจะเสียเปล่าถ้าหากหญิงงามขนาดนี้จะไม่ได้แต่งงานกับผู้ใด ในความเป็นจริงแล้วผู้ใดที่ไร้ซึ่งความรักจะไม่ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีประสบการณ์บางอย่างที่มีเฉพาะคนที่มีความรักเท่านั้นจะสามารถสัมผัสได้ ความรักจะเติมเต็มชีวิตดังนั้นข้าแค่หวังว่าหยวนเอ๋อของข้าจะไม่ตกหลุมพรางเร็วเกินไป แต่ข้าก็ยังคงสนับสนุนการตัดสินใจของเจ้าอยู่เสมอ ท่านอาจารย์ทำให้ข้ารู้สึกสนุกเสมอเลยท่านคืออาจารย์ที่ดีที่สุดของข้า ฐานท่าหยวน ตัวเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อยืนต่อหน้าหญิงสาวคนนี้ ดูเหมือนเจ้าเด็กแก่แดดคนนั้นจะเป็นกังวลเรื่องลู่หยาน เจ้าและลู่หยานควรโน้มน้าวให้เขาออกไปซะ เธอยิ้มก่อนจะจากไปหลังจากกล่าวจบตลอดเวลาที่ชิงสุยยืนอยู่นั้นเขาพยายามทำความเข้าใจกับผนึกคลื่นเมฆาผกผัน หลังจากที่เขาเริ่มใช้มันความรู้สึกของเขาก็หมกมุ่นอยู่กับมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ